มารถที่จะเปิดประตู เพื่อหรือเปิดเข้าไปเพื่อไปอาศัยอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ได้นะครับ
ร้อนแบบ รุ่งเลยเมื่อกี้ ปกติข้างในจริงนี่มันร้อนกว่านี้เยอะนะ เมื่อกี้มันร้อน
ครับทักทายเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับผม ตอนนี้เราอยู่
ร้อนมาก
ไลฟ์สดกันอยู่ที่บริเวณแยก
ร้อนนี่ถึงขนาดแบบของละลาย
จุดตรวจที่ 40 บ้านหนองจานนะครับผม
ทนอยู่ได้ไหม ไม่ได้ ร้อน มันไม่ง่ายมันไม่ง่าย ไม่ได้เลยนะ ถ่ายรูปมานี้
ไม่ เขาเข้าไปแล้วเขาเข้าไปแล้ว เขาเข้าไปแล้ว เขาก็คงจะวางได้นะ
ขุดอุโมงค์รอดเข้ามาอีก
ก็เขาก็จะก็ทหารก็เอาเข้าไป
พี่ตำรวจเคยเห็นรั้วข้างในไหมนะครับดูรั้วข้างในไหม อ่ะพี่ว่ารั้วไอ้แผ่นปูนกับอย่างนี้อะไรแข็งแรงกว่ากัน อ่ะ พี่เขายังบอกเลยว่าแข็งแรงกว่า
เข้ามาเป็น
ถ้ามันขุดรูได้ให้แม่งเข้าไปเถอะ
เข้าไปด้านใน
ก็คือ ไม่หมายถึงว่าช่วงรถออกอ่ะ ช่วงรถออกเหรอช่วงรถออก จะเอาคันไหนไป น่าจะเป็นฟอร์จูนไปไหนไปไหน
ขึ้นไป ของระหว่างของไม่อยู่ แต่ว่ามัน
เดี๋ยวเมื่อกี้ก็เพิ่งพูด
อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
แล้วเมื่อกี้ก็เพิ่งพูด ผมบอกให้นะทุกคนไอ้คนบางคนมันก็อยากจะเอาชนะอยากเอาชนะจริงๆว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ดีจริงแต่ไอ้คนที่พูดแม่งก็ไม่เคยทำไอ้คนที่พูดมันก็ไม่เคยเห็นหน้างานจริงเมื่อกี้ผมถามตำรวจตำรวจจะบอกว่าไอ้ตู้คอนเทนเนอร์ยังแข็งแรงกว่ากำแพงข้างใน ทุกวันนี้มึงห่วงตู้คอนเทนเนอร์เราแต่ไม่ห่วงกำแพงข้างของข้างในเลย ถ้ามันจะทำคอนโดได้ขนาดนั้นนะ ผมว่าตอนนั้นเนี่ยคือมันคงเอาประเทศไทยไปหมดแล้วล่ะ
เตียงนอน
อ๋อไอเพจ
มีบันได สัตว์โลกบนนั่นแหละนั่นแหละที่เพจ
อ๋อ ที่คนไทยคิดที่เขมรทำผมถามว่าไอคนที่พูดแบบเนี้ย คิดว่ามันทำแบบนี้ได้จริงไหม ฮะ
เออจะทำเป็นรีสอร์ท จะเป็นรีสอร์ท
เอาฝากอาจารย์โงกไม่ต้องเห็นหน้าพี่ตำรวจออนถามพี่ตำรวจ ให้พี่ตำรวจพี่
ทำได้ไหมพี่อาทำได้ไหม
คิดว่าเขมรมันจะมีเวลามาดูไม่ต้องส่องพี่ให้พี่ดูเฉย คิดว่าเขมรมันจะทำแบบนี้แล้วพี่จะปล่อยมันไหมอย่างเงี้ย ไม่ปล่อย บ้าชายแดนเรามีทหารมีตำรวจนะทำอย่างกับชายแดนเราไม่มีอะไรเลย มันถ้ามันมีเวลามานั่งตัด มานั่งเชื่อมแล้วก็เอาเตียงเข้ามานอนแบบนี้นะ ให้ประเทศแม่งไปเถอะ
คือให้มันมีเน็ตใช้ก่อนตอนนี้
เออ ทุกวันนี้บ้านมันยัง
กับน้ำไฟเป็นของตัวเองก่อน
มันก็ตัดไม้นั่นแหละมันทำกันมาอะไรกัน มันจะมาทำแบบนั้นเพื่ออะไร เอาโอเค มัน ขาดเลย 3 ถึง 4 หมื่นแล้วแต่ขนาด แล้วแต่ใหม่เก่า เก่ากับใหม่ ประมาณนี้
พี่ตู่ไปเอาขามา
ไม่ใช่มันก็เป็นตู้ปีใหม่ปีเก่าก็เหมือนรถอะ
ไปชาร์จเดี๋ยวไม่ต้องชาร์จไม่น่าจะ
รถปีใหม่ปีเก่าอย่างเงี้ย
พี่ตู่ถอดปลั๊กออกเลยนะ
แต่ราคาจบ ขึ้นหมดนะ แต่ร้านนะเขาช่วยลดให้แล้วรถเขาก็ช่วยอีกนะ รถยกเขาก็ช่วยอีกนะ รถยกของเขา7 ตันอย่างใหญ่ แต่ตอนแรกจะซื้ออยากโชว์สุลต่านเหมือนกัน พอบอกราคา2 ล้านยืมก่อนแล้วกัน ยืมดีกว่า ยืมดีกว่าเราไม่ต้องขึ้นขนาดนั้นเกินไป
ไม่ แสดงว่าในใจคิดอีกหน่อยจะขับรถแบบนี้เข้ามาเลย
ผมจะเป็นหนี้เลยอ่ะ เพราะอย่างนี้ผมคิดว่าคือการทำงานน่ะ เราไม่
มันต้องมี
อยากคาดหวังแผน 100% คือ
เสียง หนูเอาเปล่า
สมมุติตรงเป้าหมายตรงขีดที่เราขีดไว้เราจะเข้าไปสู่นู้นบางที
แล้วพร้อมเลย
การทำงานมันอาจจะไปได้แค่ 70% เผื่อมันไปติดหุ้นเผื่อมันไปติดอะไรเราก็ยกตู้ไปวาง70ก่อน เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยยกจาก70ขึ้นไป100 คือตู้มันย้ายได้เรื่อยๆไง
คือเราอยาก อืม